อันนี้สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ขอเปลี่ยนอะไรครับ
ยัง
อย่างอะไรนะ
ยังนอกหน่อย
ยางนอกเจ้าตัวเขาเลือกเบอร์อะไรครับ
เบอร์เบอร์อะไรวะ
ฮะ
ไม่รู้
อ่าถามเจ้าของหน่อยครับเอายางเบอร์อะไรครับ จัดให้นี่ไม่ได้จัดให้สวยหน่อยสวยเท่าเหมือนข้างหน้าไหมครับ แล้วแล้วโซ่เอาสีอะไรโซ่สเตอร์ โอ้โซ่ม่วงรายแรกหรือเปล่าโซ่ม่วงสเตอร์สามสิบ ใช่ไหม โอเคครับเดี๋ยวจัดให้ ขับมาไกลไหมครับที่รั่วเนี่ย อืม อ่านะครับในเมื่อสาวน้อยเอารถมาแต่งครับสเตอร์ก็ เห็นบอกว่าจะเอาสามสิบ สิบสี่ สามสิบครับ ส่วนโซ่ก็เป็นโซ่สีม่วง ยางก็ห้าสิบทับเก้าสิบนะหอเนอะ เออจัดให้หน่อยครับ ไม่ไม่แต่ผู้ชายนะครับพวก สาวๆก็แต่งรถเป็นนะครับทุกวันนี้ รถเดิมมันขี่ไม่ได้แล้ว โชคก็ช้างชัยโยสวยอยู่ครับคันนี้ อ่านะครับสเตอร์วันนี้เลือกสามสิบฟันนะครับ อันเดิมยี่สิบแปด อันนี้เลือกเป็นสามสิบ นี่ใช้ตัวนี้นะครับวันนี้ ของ ทู เอ็ม สอง เอ็ม นะครับ อืม สอง เอ็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีนะครับ top grade เลย Made in Thailand เป็นสเตอร์ชุบแข็งนะครับ ถ้าเปลี่ยนเป็นชุดแล้วก็รู้สึกว่าจะทนจริงๆครับ สำหรับตัวนี้ ส่วนช่างหอก็กำลังงัดแงะ
อ้าวเอ้ยปัญญา
มาเฮ็ดหยังพวกเจ้า เอ้ยมาทำไม คนนี้มาทำไมเนาะไม่น่ามาเลยเนาะ เรากำลังนั่งอย่างชิวเนาะเออแล้วมีทั้ง โอ้ยหัวโลนก็มีอะไรก็มีไปทั่ว <laughs> ว่าครั้งหนึ่งครับเน้นนะครับลืมโซ่เอาสีอะไรกันแน่ครับ สีอะไรนะครับ ม่วงใช่ไหมปากแบบไหนม่วงน่ะต้องว่าที่ม่วงยังไงนะ <laughs> โอเคนะครับสีม่วง
สีม่วง
ไหนเอาดูม่วงจริงหรือเปล่าให้เจ้าของดูด้วยยื่นให้เจ้าของดูด้วยฉีกก่อน ม่วงนี้มันเป็นม่วงแบบทึบนิดหนึ่งนะอ่าวันนี้ส่วนโซ่นะครับก็จัดเป็นสีม่วงนะครับอืม เข้าใจเลือก อาหอใส่ไปแล้วจะเป็นยังไง จัดไปเลยครับช่างบุญหอ
เห็นใน YouTube คิดถึง อืมเอาเร็ว
อ่านะครับยาง วันนี้ เจ้าหนูมาเปลี่ยนห้าห้าสิบทับเก้าสิบนะครับสิบเจ็ด แล้วก็เปลี่ยนโซ่สเตอร์สเตอร์หน้าสิบสี่นะครับหลังก็เลือกเป็นสามสิบนะครับ หลังเลือกเป็นสามสิบ ส่วนโซ่นั้นก็เลือกเป็นสีม่วงนะครับ อ่าเสร็จแล้วครับบุญหอลองนิดหนึ่งนะครับ อ่ะลองขับดูหน่อย เช็คเบรก ลองโซ่สเตอร์มันเข้าล็อก จากการทดสอบเป็นยังไงบ้างครับ ปกติ เบรกอะไรก็พอดีแล้วเนาะ อ่าโอเค อ่าเจ้าของนะครับเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วอ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ